สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอไขข้อข้องใจไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นสำหรับครูมัธยมอากิโกะโตโทโมดาจิ文法指導法動画ในครั้งนี้เราจะอยู่ที่คำช่วยにและでค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น2ตอน ตอนที่1จะเน้นไปที่คำช่วยにและตอนที่2จะเน้นไปที่คำช่วยでนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์ทุกท่านกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคำช่วยนี้และเดะนะคะ ซึ่งนี้และเดะเนี่ย สมัยเรียนชั้นต้นนะคะ อย่างตัวฝ้ายเองเนี่ยคือผิดบ่อยมากๆเลยค่ะ ก็และคำกริยาเนี่ยที่มักจะใช้ผิดก็คือคำกริยาคำว่าเรียนต่อนะคะ หรือว่าริวกากุสรุนั่นเอง จริงๆต้องใช้เป็นนี้นะคะ แต่ว่ามักจะใช้ผิดเป็นเดะนะคะ พี่โอเป็นเหมือนกันไหมคะ
เป็นเหมือนกับฝ้ายเลยค่ะ เพราะพี่จะคิดว่าเรียวก็คือสรุปคือไปเรียนต่อที่ พอมีคำว่าที่ปุ๊บพี่ก็จะใส่คำช่วยเดเสมอเลยนะคะ อาจารย์วันชัยคะ แล้วนักศึกษาของอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับจริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกนะครับก็คือมีเหมือนกันที่นักศึกษาที่จำเป็นคำแปลภาษาไทยนะครับพอเห็นคำว่าที่ปุ๊บก็ใส่เดะเลยนะครับโดยไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยนะครับทีนี้ นี่กับเดะเนี่ยมันเป็นคำช่วยชี้หน้าที่นะครับแล้วคำช่วยชี้หน้าที่อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วก็คือว่า มันเป็นคำช่วยที่ทำให้นาวตัวนั้นน่ะไปขยายภาคแสดงซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับมีโนะตัวเดียวเท่านั้นเองที่ขยายนาวด้วยกันเองนะในเมื่อนี้กับเดะมันขยายภาคแสดงเราก็ต้องดูที่ภาคแสดงเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักภาคแสดงว่าภาคแสดงตัวนั้นเนี่ยมันเป็นความหมายแบบไหนมันใช่จัดอยู่ในประเภทนี้หรือเปล่ามันเป็นประเภทที่ใช้นี่ใช้ได้หรือเปล่านะครับมันก็จะใช้ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นริวกาคุสึรุนะถ้าเราไม่รู้จัก verb ตัวนี้ว่าความหมายของจริงๆของมันเนี่ยคือ verb ประเภทไหนนะเราก็จะอาจจะเลือกนี้เลือกเดไม่ถูกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จัก verb ของมันจริงๆอ่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของนี้กับเดไปทีละตัวแล้วกันนะครับ ทีนี้นี้มีความหมายอะไรบ้างนะครับเนาะนี้ใช้ชี้อะไรได้บ้างนี่ใช้ชี้อยู่2อย่างกว้างๆเอาแบบกว้างๆเลยเนี่ยนะครับแบบแบ่งใหญ่ๆเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือชี้สถานที่ที่เป็นที่ตั้งหรือที่อยู่ นะครับกับแบบที่2ก็คือชี้สถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทาง นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแต่ละชนิดแล้วกันนะครับชนิดที่1ที่บอกว่าชี้สถานที่ที่เป็นที่ตั้ง หรือที่อยู่นะครับในเมื่อมันชี้ที่ตั้งหรือที่อยู่แล้วมันขยายภาคแสดงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขยายภาคแสดงที่มันแปลว่าอยู่ ถูกไหมครับเหมือนกับเรามี verb อยู่แล้วเราก็อยากจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมว่าอยู่ที่ไหน นะครับเราก็เอาสถานที่ที่เราอยากบอกนั่นแหละมาใส่にเข้าไปมันก็จะมีความหมายว่าอยู่ตรงนั้นนะครับทีนี้ verb อยู่ verb ที่แปลว่าอยู่นะครับตั้งอยู่อาศัยอยู่พวกนี้นะที่เราเรียนในชั้นต้นน่าจะมีประมาณ3ตัวนี้นะครับก็คือ verb いますありますแล้วก็住んでいます นะครับนะดังนั้นถ้าไม่มี verb 3ตัวนี้ก็ห้ามใช้にตัวที่เราคิดว่านี่มันคือที่ตั้งหรือที่อยู่นะครับเพราะถ้ามันไม่มีกริยานะเวลาเราใช้会議室にอย่างในประโยคที่1เนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปขยายอะไรถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่ว่ามันมีกริยาตัวนี้หรือเปล่าก่อนนะครับถ้าใครที่คิดจะใช้にตัวนี้นะครับลองดูตัวอย่างนะครับเช่นธนากะซังว่า会議室にいますถูกไหมครับนะ verb หลักคือ verb อยู่いますถูกไหมครับนะผู้ที่อยู่ก็คือธนากะซังอยู่ถูกไหมครับแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่会議室会議室ก็เลยเป็นにนะครับนะธนากะซังอยู่ที่ห้องประชุมหรือこのお寺はเชียงใหม่にありますไหมครับวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เชียงใหม่นะครับหรือ私は Bangkok に住んでいますนะครับผมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับในชั้นต้นก็จะมี verb ที่แปลว่าอยู่ประมาณ3ตัวนี้นะครับแล้วถ้าอีกหน่อยเรียนสูงขึ้นไปเนี่ยเราไปเจอกริยาที่มันแปลว่าอยู่จริงๆนะครับอาจจะแปลเพราะขึ้นเช่นพำนักอยู่ประทับอยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็คืออยู่นั่นแหละครับถ้า verb พวกนั้นมันก็จะใช้หลักเดียวกันก็คือมันก็ต้องการสถานที่นี้เป็นที่อยู่นะครับ แต่มันก็จะมีข้อผิดพลาดที่พบบ่อยๆนะครับที่นักศึกษาเนี่ยแปลตีความเองว่านี่คือการอยู่หรือว่าไม่เข้าใจเรื่องคำช่วยชี้หน้าที่อะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ดูตัวอย่างที่มักจะชอบใช้ผิดเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับโอคาซังวะโชกุโดมัตเตมัสถูกไหมครับแปลแบบภาษาไทยก็คือ คุณแม่ของคุณน่ะถูกไหมครับรออยู่ที่ โรงอาหารถูกไหมครับนะ พวกหนึ่งก็คือ พอเห็นว่ารออยู่ถูกไหมครับก็จะคิดว่าเอ๊ะเวลารออยู่ที่โรงอาหารตัวก็ต้องอยู่ที่โรงอาหารสิถูกไหมครับคิดแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าคิดแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็คงใช้นี้หมดเลยถูกไหมครับเพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนถ้าตัวคุณไม่อยู่ตรงนั้นคุณก็ทำไม่ได้อยู่ดีถูกไหมครับแต่นี่มันเป็นเรื่องของไวยากรณ์ของการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้น verb ที่เราใช้คือ verb ที่แปลว่ารอถูกไหมครับรอไม่ได้แปลว่าอยู่นะครับนะที่ภาษาไทยพูดว่ารออยู่อ่ะไออยู่ตัวนั้นที่มันเป็นเตอิมัสนะครับมันเป็นเรื่องของ tense นะครับนั้นรออยู่ verb แท้คือ verb รอถูกไหมครับ verb รอไม่ใช่ verb กลุ่มเมื่อกี้นี้ที่มี imas alimas แล้วก็ซึนเดมัสถูกไหมครับมันรอก็จัดเป็น action อย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นรออยู่ที่ไหนก็เลยต้องใช้คำช่วย で นะครับซึ่งชี้สถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็ต้องเป็นโอกาซังวะ食堂で待っていますถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นต้องดูชนิดของ verb ดีๆนะครับอย่าตีความเองอย่าคิดเองว่าตรงนี้คือการอยู่นะครับต้องใช้กับ verb ที่แปลว่าอยู่จริงๆครับส่วนประโยคที่2เนี่ยก็เจอบ่อยที่ผิดก็คือเนี่ย昼ごはんはいつも会社の近くแล้วก็店で食べますถูกไหมครับนะ ข้าวกลางวันถูกไหมครับปกติมักจะกินที่ร้านใกล้บริษัทถูกไหมครับใกล้บริษัทในประโยคนี้มันอยู่ข้างหน้าตรงคำว่ามิเซเดะทาเบมัสถูกไหมครับนะประโยคนี้เราก็ต้องคิดว่าใกล้บริษัทขยายอะไร ถูกไหมครับใกล้บริษัทไม่ได้ขยายคำว่ากินถูกไหมครับกินที่ไหนคือกินที่ร้านอาหารที่ร้านถูกไหมครับแต่ทีนี้ใกล้บริษัทเนี่ยมันขยายคำว่าร้านนะครับอะไรใกล้บริษัทร้านใกล้บริษัทถูกไหมครับพอคิดว่าร้านใกล้บริษัทปุ๊บก็มักจะมีคนเติมนี้เพราะเห็นว่า ร้านเนี่ยมันตั้งอยู่ใกล้บริษัทถูกไหมครับแต่อย่าลืมว่าประโยคนี้มันไม่มี verb ที่แปลว่าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคำว่าชิกากุก็ไม่ได้ไปขยาย verb ถูกไหมครับมันไม่มี verb ให้ขยายอ่ะครับหน้าที่ของชิกากุที่แปลว่าใกล้บริษัทตัวนี้มันขยายคำว่าร้านซึ่งร้านเป็นคำนามในเมื่อนามขยายนามก็ต้องใช้โนะ นะครับเนาะแม้ว่านัยยะของมันเนี่ยมันจะเป็นการบอกที่ตั้งของร้านค้าก็จริงแต่โดยทางไวยากรณ์เนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่มี verb ให้มันขยายแล้วหน้าที่มันก็ไม่ได้ขยายภาคแสดงมันขยายคำนามนะครับเพราะฉะนั้นนามขยายนามมันก็เลยต้องใช้โนะ นะครับข้อผิดพลาดแบบนี้ก็เจอบ่อยก็ต้องระวังด้วยนะครับนั่นก็คือตัวอย่างนะครับเกิดเรื่องของชนิด verb กับเรื่องของหน้าที่นะครับทีนี้นี้ชนิดที่2นะครับที่บอกว่าชี้จุดหมายปลายทางครับอันนี้อยากจะขอแบ่งเป็น2แบบนะครับแบบที่1ก็คือแบบที่เป็นอกรรมกริยาครับ อกรรมกริยาเนี่ยครับ นี้ตัวนี้ก็จะใช้กับ verb ที่เป็น verb เคลื่อนที่จริงๆนะครับเป็น verb เคลื่อนที่ verb ที่มุ่งหน้าไปสู่ที่ใดที่หนึ่งเคลื่อนที่ไปสู่ที่หน้าที่ใดที่หนึ่งนะครับเนาะอย่างเช่น verb 行くนะไปมากลับ3ตัวแรกถูกไหมครับ verb 入るที่แปลว่าเข้าถูกไหมครับการเข้าไปในห้องก็คือการเคลื่อนที่โดยที่มีห้องเป็นจุดหมายปลายทางแล้วก็เคลื่อนไปสู่ห้องนะครับโนรุที่แปลว่ายานโดยสารถูกไหมครับแปลว่าขึ้นรถนะขึ้นรถโดยสารรถอะไรเนี่ยนะครับนะการขึ้นรถก็คือการเข้าไปในรถมันก็เป็น verb กลุ่มเดียวกับ verb 入るนะครับ座るที่แปลว่านั่งนะครับนั่งเก้าอี้นั่งโซฟามันก็คือการเคลื่อนตัวเองอะนะครับนะพูดง่ายๆก็คือเอาก้นเราไปแปะกับเก้าอี้ถูกไหมครับนะเคลื่อนตัวเองไปติดอยู่ที่เก้าอี้เพราะฉะนั้นเก้าอี้ก็เป็นจุดหมายปลายทางที่เรานำตัวเราไปติดอยู่นะครับมันพวกนี้มันก็เลยต้องใช้นี้หรือ verb 留学するที่เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเนี่ยนะครับ留学するแปลว่าไปเรียนต่างประเทศไม่ได้แปลว่าเรียน นะครับในตัวคันจิมันไม่มีอิคุอยู่ในนี้ก็จริงแต่ความหมายของมันคือการไปไม่ใช่การเรียนนะครับนะมันเป็นไปเรียนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแปลแบบญี่ปุ่นง่ายๆก็คือเบงเคียวนิอิคุถูกไหมครับ verb แท้ก็คือ verb อิคุนะมันก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับอิคุเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนั้นสถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางเราใช้นี้ถูกไหมครับมันมีการมุ่งหน้าไปพุ่งไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแบบนี้นะครับเราลองดูตัวอย่างนะครับก็อย่างเช่น学生は教室に入りましたถูกไหมครับนักเรียนเข้าไปในห้องเรียนแล้วนะครับตอนแรกนักเรียนอยู่นอกห้องเรียนถูกไหมครับแล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในห้องเรียนนะครับสถานที่ที่เคลื่อนที่เข้าไปก็คือเป็นจุดหมายปลายทางก็เลยใช้นี้นะครับอันนี้เป็น verb ที่เป็นอกรรมกริยาที่เป็น verb เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ที่มุ่งไปที่ใดที่หนึ่งนะครับทีนี้ verb อีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆมันก็ใช้นี้แบบทำนองเดียวกันแบบนี้นะครับก็จะเป็น verb สกรรมกริยานะครับสกรรมกริยาที่ว่านี้นะครับ จะเหมือนจะต่างกับอากรรมกริยาก็ตรงที่ว่าตอนที่มันเป็นอากรรมกริยาเนี่ยประธานเคลื่อนที่ไปสู่จุดนั้น ถูกไหมครับแต่ว่าพอมันเป็นสกรรมกริยาเนี่ยนะครับประธานนำกรรมนะครับหรือว่าทำให้กรรมตัวหนึ่งเคลื่อนที่ไปสู่จุดนั้นครับก็คือพอมันเป็นสกรรมเนี่ยตัวประธานเองเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เคลื่อนที่เองแต่ประธานนำสิ่งหนึ่งนะไปไว้หรือว่าไปสู่ที่หนึ่งนะครับสิ่งที่เคลื่อนที่ก็คือกรรมนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ที่ว่านี้ก็เลยขอเรียกว่าจุดหมายปลายทางเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรานำสิ่งนั้นไปไว้ที่ไหนเนี่ยนะครับสิ่งนั้นมันก็เคลื่อนที่ไปที่นั่นก็คิดซะว่ามันเป็น concept เดียวกันก็คือเป็น concept ของจุดหมายปลายทางนะครับนะซึ่งจริงๆมันก็เป็น concept เดียวกับที่คนญี่ปุ่นมองกำรองนั่นแหละนะครับเวลาเราให้ของแก่ใครของมันก็เดินทางไปสู่เขานะครับมันก็เลยเป็นนิเหมือนกันนะมันเป็น concept ของนิสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับนะฉะนั้นนิที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับสกรรมกริยาลองดูกริยานะครับก็อย่างเช่น ireru ที่แปลว่าใส่ถูกไหมครับเราเอาหนังสือใส่ลงไปในกระเป๋าหนังสือก็เคลื่อนที่ลงไปในกระเป๋าถูกไหมครับกระเป๋าก็จะเป็นคาบังนินะครับนะหรือว่าวางหนังสือบนโต๊ะนะเราก็ใช้สเกวนิสเกโนเวนิถูกไหมครับเพราะว่าหนังสือเคลื่อนที่ไปอยู่บนโต๊ะนะครับซึเทรุที่แปลว่าทิ้งเนาะทิ้งขยะลงไปในถังนะลงไปในถังผงขยะก็เคลื่อนที่ลงไปในถังผงเพราะฉะนั้นโกมิบะโคนิแบบนั้นนะครับนะคาเครุที่แปลว่าแขวนถูกไหมครับนะแขวนรูปไว้ที่ผนังนะครับรูปก็เดินทางไปสู่ที่ผนังถูกไหมครับผนังมันก็เลยเป็นคาเบนิหรือฮารุที่แปลว่าติดแปลว่าแปะติดสแตมป์นะครับนะติดสแตมป์ไว้ที่ซองถูกไหมครับก็เป็นความหมายแบบเดียวกันนะครับนั้นตัวอย่างเช่น ATM カードを財布に入れるถูกไหมครับ ใส่ บัตร ATM ลงไปในกระเป๋าสตางค์นะครับนะประโยคนี้ให้ดู ลำดับอีกนิดนึงว่านะครับเวลาที่เราคิดจะใช้คำช่วยเนี่ยก็อย่าไปยึดกับลำดับนะครับเพราะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยลำดับมันไม่ตายตัวนะครับต้องดูความหมายเนาะเราใส่อะไรเนาะใส่การ์ดถูกไหมครับการ์ดก็เป็นกรรมใส่ไว้ที่ไหนใส่ไว้ที่ไซฟุไซฟุก็เป็นนี้นะครับนะลำดับมันไม่ได้ตายตัวเพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่ามันจะต้องเรียงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับหรือคาเบนิเอล คาคิรุนะครับนำภาพวาดไปแขวนไว้ที่ผนังก็แบบเดียวกันนะครับภาพวาดเดินทางไปสู่ผนังถูกไหมครับก็เลยเป็นนี้ ครับทีนี้2ตัวอย่างข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับนะวาซูเรเตคิตันเดสเนี่ยนะครับเราใช้เอนิไซฟุวาซูเรเตคิตันเดสนะครับประโยคนี้ทำไมบ้านถึงได้ใช้นี้นะครับคำว่าลืมเนาะวาซูเรเตคิตะลืมแล้วก็มาถูกไหมครับสมมุติตอนนี้ตัวเราอยู่ที่โรงเรียนถูกไหมครับเราลืมแล้วเราก็มาโรงเรียนนะครับก็คือลืมประมาณนั่นแหละนะครับทีนี้ ทำไมเราถึงใช้เอนี้กับ verb ลืมนะครับบางคนอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะ verb ลืมมันเป็น verb เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายของอะไรตรงไหนนะครับเวลาที่เราพูดว่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านเนี่ยนะครับ คำว่าลืมตัวนี้มันไม่ได้แปลว่าอะไรความทรงจำหายไปถูกไหมครับลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านมันมีความหมายเท่ากับวางกระเป๋าสตางค์ทิ้งไว้ที่บ้าน ถูกไหมครับนะเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจวางนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็วางไปแล้วทำนองนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้น concept ของวาสุเรรุในกรณีนี้นะครับมันก็เลยเป็นความหมายเดียวกับคำว่าวางถูกไหมครับมันก็เลยใช้คำช่วยนี้เหมือนกับกรณีที่มันใช้ verb วางนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านเนี่ยนะครับคนญี่ปุ่นก็จะพูดตัวใดตัวหนึ่งหรือเราวาสุเรเตคิตะก็ได้หรือโอเตคิตะก็ได้นะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะคิดใช้คำช่วยถ้าเราสามารถเทียบ ความหมายของ verb ว่าอ๋อมันเป็นกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้นะได้เนี่ยนะครับนะมันก็จะช่วยให้มองเห็นวิธีใช้คำช่วยได้ดีขึ้นนะครับถ้ารู้จักมองความหมายของกริยาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนี้เพราะฉะนั้นนี้มีอยู่2ชนิดหลักๆก็คือนี้ที่แปลว่าอยู่ นะครับที่ใช้กับ verb อยู่กับนี้ที่เป็นจุดหมายปลายทางที่ใช้กับ verb 2แบบคือ verb อกรรมกริยาว่ามันเคลื่อนที่ไปสู่ที่ไหนกับ verb สกรรมกริยาที่แปลว่านำสิ่งนั้นนะไปวางไว้ที่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มี verb พวกนี้นะครับมันก็จะไม่มีสถานที่นี้เพราะว่ามันไม่สามารถจะไปขยายอะไรได้นะครับมันไม่มีภาพแสดงให้มันขยาย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคร่าวๆสำหรับเรื่องนี้ที่เป็นสถานที่นะครับ
ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงโอเชรุฮินโตะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการสอนคำช่วยนิและเดะอย่างไรค่ะพี่โอคะ
ค่ะ เราจะขอนำเสนอด้วยตำราอากิโกะโตโทโมดาชินะคะ เพราะเป็นตำราที่ Japan Foundation จัดทำขึ้น และเพื่อป้องกันปัญหาในเรื่องของด้านลิขสิทธิ์จากการใช้ตำราเล่มอื่นๆค่ะ โอจะขอเรียนปรึกษาอาจารย์ประภาโอขออนุญาตเรียกพี่แป๊ะนะคะ พี่แป๊ะคะคำช่วยนี้และเดะปรากฏในส่วนใดบ้างของตำราอากิโกะโตโทโมดาชิคะ
ก่อนอื่นเรามาดูคำช่วยนี้ก่อนเลยนะคะ คำช่วยนี้เนี่ยปรากฏรวดเร็วมากเลยค่ะปรากฏในบทที่2เลย
อ๋อโอจำได้แล้วค่ะ จากในคลิปที่แล้วที่พี่แป๊ะยกสถานการณ์ที่นักเรียนแนะนำห้องสมุด
ใช่ค่ะ อย่างที่เคยคุยกันไว้นะคะเวลาที่เราจะนำเสนอเนี่ยแทนที่เราจะอธิบายไวยากรณ์เนี่ยให้นักเรียนเข้าใจเนี่ย นักเรียนก็จะยังใช้ไม่ถูกในความเป็นจริงเนี่ยในแนววิธีการสอนแบบใหม่เนี่ยเราควรจะ ให้นักเรียนเห็นว่า เราเนี่ยใช้ในสถานการณ์ไหนนะคะในบทนี้เนี่ยก็คือสุริรัตน์พาอากิโกะไป ชมโรงเรียนนะว่าในแต่ละห้อง ต่างๆหรือในสถานที่ต่างๆในโรงเรียนมีอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะ สำหรับเรื่องบทนี้เนี่ยเราเคยนำเสนอในคราวที่แล้วเล็กน้อยเพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตผ่านไปแบบรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของการนำเสนอเนี่ยก็ควรจะนำเสนอแบบเป็นทีละ step นะคะอย่างที่เห็นใน สกรีนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอากิโกะจะนำเสนอเรื่องของ อุเอชิตะนาคะก่อนนะเกี่ยวกับสถานที่ว่า ของที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะหลังจากนั้นก็ค่อย เพิ่มไปทีละ step ทีละ step
ค่ะ
สำหรับกริยาเคลื่อนที่ที่อาจารย์วันชัยพูดถึงเนี่ยที่มี3ตัวคืออิคิมัสคิมัสแล้วก็ไคริมัสเนี่ยนะคะ ในอากิโกะเนี่ยเราไม่ได้นำเสนอว่ามันใช้คำช่วยนี้ตั้งแต่แรก นะแต่เรานำเสนอในรูปแบบว่ามันใช้คำช่วยเอะนะคะ ซึ่งคำช่วยเอะในที่นี้เป็นคำช่วยที่ ชี้ทิศทางหรือว่าเป้าหมายของกริยาทั้ง3ตัวนี้
ค่ะ เอ๊ะพี่แป๊ะคะทำไมเราถึงไม่นำเสนอทั้งสองตัวไปพร้อมกันเลยล่ะคะ
โอว่าไงล่ะคะ
เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายนะคะ เรียนรู้ไปทีละตัว ทำความเข้าใจไปทีละตัวนะคะ
ใช่ค่ะ คือเราต้องการให้นักเรียนรู้สึกว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ยากนะมันเรียนได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอว่ามันใช้ได้ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะทำให้นักเรียนรู้สึกท้อแท้รู้สึกว่ายากเพราะฉะนั้นในอากิโกะก็เลยเลือกนำเสนอว่ากริยาอิคิมัสคิมัสไคริมัสเนี่ย ใช้กับคำช่วยเอะไว้ก่อนแต่เราก็จะต้องหาที่ที่จะให้นักเรียนรู้ว่า เราจะใช้ สามารถใช้คำช่วยนี้ได้เนี่ย ตอนไหนอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งในอากิโกะเราก็ไปนำเสนอในบทที่11
พี่แป๊ะคะถ้าโอจำไม่ผิดบทที่11เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในบทนี้เป็นการ บอกทางเส้นทางในการเดินทางนะว่าสมมุติถ้าเขาอยากจะไปที่ตรงนั้นเนี่ยจะเดินทางกลับ หรือจะเดินทางไปได้ยังไงนะคะ ในบทนี้เนี่ยเรานำเสนอว่า นี้เนี่ยใช้ชี้จุดหมายปลายทางตามที่อาจารย์บรรชัยนำเสนอในช่วงก่อนเนี่ยนะคะ ในเนี้ยเราก็จะนำเสนอว่ามันมีกริยาอะไรบ้างนะซึ่งกริยาในเรื่องของให้หรือโนรุสึกุแล้วก็โทมารุนะคะ พอหลังจากที่เรานำเสนอตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็บอกว่า บทก่อนที่นักเรียนเคยเรียนเรื่องอีกคือคือหรือไข่หรือเนี่ยเราใช้คำช่วยเอะตรงเนี้ยมันสามารถใช้คำช่วยนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็มาดูทีนี้ ตอนสมัยโอกับฝ้ายเรียนเนี่ยเป็นหรือเปล่าคะเวลาที่เราฟังเรื่องของ การอธิบายเยอะๆฟังแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาไปใช้ได้ถูก
เป็นค่ะพี่แป๊ะก็พอฟังเยอะๆนะคะแต่พอถึงเวลาก็ยังรู้สึกสับสนแล้วก็ใช้ผิดอยู่ค่ะ
เนาะโอเป็นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แป๊ะคือในหัวจะคิดถึงคำอธิบายแต่พอเอาไปใช้จริงสุดท้ายก็ใช้ผิดอยู่บ่อยๆค่ะ
เพราะฉะนั้น ในอากิโกะเราก็เลือกที่จะนำเสนอเป็นคำศัพท์เลยนะ เราอยากให้นักเรียนเนี่ย ฝึกฟังฝึกใช้แล้วก็รู้ว่ามันใช้ในสถานการณ์ไหนเลยเพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงที่จะอธิบายอะไรเยอะๆนะเช่น ในการบอกทาง ว่าสมมุติถ้าเขาถามหาสถานที่ เช่นสถานีอโศกอยู่ที่ไหนเราก็จะมีคำศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับการบอกทาง เช่นในหน้าสกรีนที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของว่า มาซื่ออิคิมาสตรงไปสินะแล้วก็ฮิดารินิมาการิมัสมิงินิมาการิมัสไอ้พวกนี้คือบอกทางว่าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอะไรอย่างไรเราให้นักเรียนเนี่ยฟังแล้วก็จำคำศัพท์ ไปใช้เลยนะคะซึ่งน่าจะดีกว่าการฟังคำอธิบายแล้วก็ ฝึกใช้น้อยนะฝึกใช้เยอะๆฝึกฟังเยอะๆฝึกพูดเยอะๆน่าจะเป็นการสอนที่ตอบโจทย์มากกว่าค่ะ สำหรับกริยาซุมุหรือซุนเดอิมัส ที่อาจารย์วันชัยอธิบายเนี่ยในอากิโกะเราไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อไวยากรณ์ โดดเด่นเลยแต่ว่าเราก็ สอนอยู่ใน หัวข้อต่างๆเช่น ในเนี้ยเราสอนในบทที่12นะเป็นคำอธิบายของ กริยา วีเตอิรุนะคะ ทีนี้ ในกรณีที่มันไม่ได้ยกขึ้นมาเป็นหัวข้ออะไรเลยเนี่ยเวลาที่เรา อยากจะให้นักเรียนจดจำได้เราก็ควรจะตั้งคำถามเดี๋ยวทดลองให้น้องๆลองเป็น นักเรียนดูนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเขียนว่าคมซันซังว่าชินเซกิโนะเอนิซึนเดอิมัสนะซึนเดอิมัสเนี่ยแปลว่าอาศัยอยู่นักเรียนลองดูว่าตรงนี้เขาใช้คำช่วยอะไรและทำไมถึงใช้คำช่วยนั้นลองคิดวิเคราะห์ดูหน่อยสิคะ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยใช้คำช่วยนี้เพราะว่าซุนเดอิมัสคำกริยานี้แปลว่าอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ มีตัวเราเข้าไปอาศัยอยู่ก็เลยต้องใช้คำช่วยนี้แบบนี้หรือเปล่านะคะ พี่แป๊ะพี่โอ
ว่าไง
ค่ะพี่แป๊ะ จากที่ป้ายตอบมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะโอสังเกตเห็นว่าป้ายเชื่อมโยงจากความรู้เดิมที่นักเรียนป้ายเนี่ยได้เรียนเมื่อตอนบทที่2รู้ว่าเมื่อพูดว่าอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรป้ายก็เลยเชื่อมโยงมาว่าบทนี้น่าจะเป็นนิซึนเดมัส ค่ะ
ใช่ค่ะเนาะ เวลาที่ จะให้นักเรียนคิด เราอาจจะต้อง แปลคำศัพท์สักหน่อยเนาะ เพราะว่าการถามว่าซึ่งเดอิมัสเนี่ยทำไมใช้คำช่วยนี้บางทีนักเรียนอาจจะแบบว่าฟังแล้วก็ยังคิดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะให้คิดต่อเนี่ยก็ต้อง ปูพื้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะคิดต่อเองได้นะคะในประโยคนี้ นักเรียนก็จะมีวิธีการคิดเชื่อมโยงจากสิ่งที่เรียนไปแล้วซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ย เกิดความแม่นยำในเรื่องของการใช้คำช่วยได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะปรากฏอีกทีหนึ่งในบทที่ 28 ใน part ของย่นเดมิมาโชซึ่งปรากฏอยู่ในนิทานเรื่องปลาบู่ทองนะคะ ตรงนี้เนี่ยการที่เราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาให้เป็นหัวข้อไวยากรณ์เนี่ยการให้เห็นหลายๆครั้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ สำหรับนี้อีกตัวหนึ่งที่บอกสถานที่ที่ผลของการกระทำปรากฏอยู่เนี่ยเรานำเสนอในบทที่ 19 นะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าบทที่ 19 เป็นยังไง โอ้จำได้ไหมว่าอันนี้เป็นบทเกี่ยวกับอะไร
บทที่ 19 เป็นบทเกี่ยวกับบอร์ดประชาสัมพันธ์โรงเรียนนะคะ แล้วจากในภาพแบบฝึกเพื่อนๆและอากิโกะกำลังจัดเตรียมนิทรรศการกันอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย topic คือบอร์ดประชาสัมพันธ์บอร์ดประชาสัมพันธ์มีเขียนไว้ว่าเราจะมีจัดนิทรรศการนะมันก็จะมีเรื่องของการเตรียมตัวว่า จะให้ใครทำอะไรยังไงมีการแบ่งงานกันนั้น อีกนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่า เวลาที่เราจะเลือกใช้คำช่วยให้ถูกต้องเนี่ยเราก็จะต้องพานักเรียนเนี่ยดูคำกริยาก่อนนั้นในอากิโกะเช่นเดียวกันเรานำเสนอโดยให้นักเรียนเนี่ยเห็น คำกริยาก่อนว่า การกระทำแล้วมันไปมีผลงานเนี่ยปรากฏณที่ไหนเนี่ยใช้คำช่วยนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็พานักเรียนให้เห็นกริยาเช่นตรงนี้ก็คือมันจะมีเรื่องของการเอาภาพไปติดการเอาตุ๊กตาไปเรียงแล้วก็เอาสิ่งของเนี่ยมาวางไว้หรือประดับอะไรต่างๆเหล่านี้หรือการเขียนการแขวนอะไรต่างๆเหล่านี้เราให้นักเรียนเห็นก่อนนะคะซึ่งในอากิโกะเนี่ยนำเสนอในรูปแบบของการฟังแต่ก็จะเป็น ประโยคนะว่าใครทำอะไรยังไงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่นักเรียนเห็นกริยาเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยพานักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบโดยการฟังว่า นักเรียนที่เตรียมตัวในบทสนทนาเนี่ยเขาเอาสิ่งนั้นน่ะเขาเตรียมแล้วก็ไปแปะภาพเนี่ยไปแปะเอาไว้ที่ไหนนะหรือเอาดอกไม้เนี่ยไปวางไว้ที่ไหนอะไรเหล่านี้ค่อยให้นำเสนอให้อีกทีว่ามัน ใช้คำช่วยนี้อย่างไร ซึ่งไปทีละสเต็ปมันก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจง่าย ถัดจากนั้นก็จะนำเสนอในรูปแบบให้นักเรียนฝึกพูดละว่าอันนี้เป็นสภาพห้องที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้สำหรับงานนิทรรศการแล้วก็ให้นักเรียนบรรยายซึ่งเราก็จะเห็นว่าในนี้ตัวอย่างจะเป็นคาเบนิฟูจิซังโนชาชิงะฮัตเตอาริมัสอันนี้จะเป็นรูปแบบ ไวยากรณ์อีกอันนึงแต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับ คำช่วยนี้ที่ผลของการกระทำไปปรากฏอยู่นะคะ จะมีนี้อีกหนึ่งตัวที่เราไม่ได้ ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อไวยากรณ์อะไรอีกก็คือ ริวอะคือซึรุที่น้องๆรู้สึกว่าตอนสมัยเรียนชั้นต้นเนี่ยมีความสับสนกันนะคะอันนี้ก็ปรากฏในบทที่ 24 เป็นเรื่องเกี่ยวกับ โชไลนะว่าในอนาคตอะตัวเองอยากเป็นอะไรซึ่งในแบบฝึกหัดที่6เนี่ยจะเป็นเรื่องของการฟังความใฝ่ฝันของคู่สนทนาแล้วก็ให้คำแนะนำนะนี้ความใฝ่ฝันเนี่ยลองมาดูไอ้ที่เกี่ยวกับริวกะคุซึรุเนี่ยในข้อหนึ่งก็คือ日本の大学に留学するแปลว่า ในบทสนทนาน่าจะเป็นว่า นักเรียนคนนี้อยากจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทีนี้ในกรณีที่มันไม่มีการหยิบยกขึ้นมาเป็นหัวข้อเนี่ย เราก็ควรให้นักเรียนเนี่ยฝึกคิดโดยการตั้งคำถามนะคะทีนี้ ถ้าจะตั้งคำถามว่า ริวกะคุซึรุมันมีความหมายว่าไปเรียนต่อนะ นักเรียนลองเป็นนักเรียนนะน้องๆทำไมตรงนี้ถึงใช้คำช่วยนี้คะ
ถ้าฝ้ายเป็นนักเรียนนะคะ ก็คงคิดว่า คำกริยาตัวนี้นะคะ เป็นการไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะเป็น กริยาที่บอกว่าเราจะไปเรียนต่อที่ประเทศไหนนะคะ ก็จะมีการบอกการเคลื่อนที่ของทิศทางด้วยอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนเหล่านี้เนี่ย แทนที่เราจะอธิบายเราทำเป็นรูปแบบของ active learning คือให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกคิด แต่ประเด็นสำคัญคือการตั้งคำถามต้องตั้งคำถามที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถตอบได้นะคะให้นักเรียนฝึกคิดไป
ค่ะ ก็ได้ฟังเกี่ยวกับคำช่วยนี้ไปแล้วนะคะ เรามาติดตามคำช่วยเดะในตอนถัดไปนะคะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ